เออ เอาไปถ่ายทางนู้นเปิดยืนยืนนี้ เปิดกล้องเป็นไหมล่ะ ถือดีเดี๋ยวขากล้องหัก ซื้อมาแพงด้วย โทรศัพท์ไม่แพงหรอกแพงขากล้อง ซื้อด้วยคราบน้ำตาโอ้โห ไม่ออกว่ะ เร่งแล้วนะต้องตัวบนสุดอ่ะช้า สามอ่ะสามเท่าไหร่มัน มันไม่ได้สเปคต้องแก้ใหม่อ่ะ มาเล็งมาดิถ่ายรูปช่างเยอะ อะไรไม่ต้องมีเครื่องตั้งศูนย์ก็ได้แม่งใช้วิธีโบราณแล้ว ตั้งให้ลุงหน่อย อะไรวะ ลองละ
โอ้ไปตั้งสี่แล้ว
ไม่จะลดลง ให้มันดึงมาก โอ้โห อ๋อเอานาน มันไม่ได้หรอกแค่นี้แหละเดี๋ยว